มองเป้าหมาย โอเคคนต่อไปคนต่อไปไปเลยครับต่อเนื่องไปเลยต่อเนื่องไปเลย ไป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 ต่อไปเลยต่อไปเลย เน้นหน่อยครับฟิล์มเน้นหน่อยฟิล์ม มองประตูมองประตู มองประตูให้หน่อยก่อนจะยิงครับมองประตูให้ด้วย มอง เยี่ยม ต่อเลยต่อเลยประตูเซตเร็วๆประตู ต่อเลยครับต่อเลยครับไปเลยต่อเลยต่อเลย จังหวะแตะบอลไปมองประตูด้วย ใช่เซฟมองเป้าหมายไปด้วยแตะมอง